มีเวลาเท่าไหร่ว่าถ้าเราเสียบถ้าอยากรู้ว่าตัวไหนจะเป็นสีขาวสีชมพูสีม่วงสีอะไรเราต้องแยกลงตะกร้าอย่างนี้ ก็ลองเขียนป้ายปักไว้ ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมก็มาสวัสดีกันในเช้าวันเสาร์วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หกสิบสี่ นะครับผมเด้อครับผม <laughs> เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดเรื่องการเสียบชวนชมต้นขนาดเล็กๆแบบนี้แล้วก็ วิธีการเสียบแบบต้นแพนซีอันนี้เล็กมาก เดี๋ยวเข้ามาคุยกันครับผมเดี๋ยว มาขอขายยาก่อน <laughs> แป๊บหนึ่งครับผมแป๊บหนึ่ง คือให้ดูว่าเพชรบ้านนาเขาต้นโต อันนี้เพชรบ้านนาก็เป็นไม้ที่อมตะอยู่แล้วเนาะเป็นไม้ดอกชั้นเดียวนะครับผมเป็นไม้ชั้นเดียวที่ มีสีชมพูเหมือนกับดอกซากุระ ก็ประมาณนั้นนะประมาณนั้นนะแต่ไม่เหมือนนะอันนี้ไม้ต้นโตนะอันนี้เป็นคู่ที่หนึ่งจะเห็นไหมเนี่ย <laughs> มีคู่ที่หนึ่งแล้วก็คู่ที่สองยังไม่มีท่านไหนช่วยรับเลยครับผมคู่ที่สองแล้วก็ไม้คู่ที่สามอันนี้ถ่ายกลางวันให้ดูชัดอันนี้คู่ที่สี่ อันนี้คู่ที่ห้าคู่ที่ห้าจะราคาสามร้อยห้าสิบบาทราคาส่งนะนอกจากคู่ละสี่ร้อยยี่สิบบาททั้งหมด อันนี้เป็นคู่ที่หกครับผมนี่ ต้นโตหน่อยต้นยาวอันนี้คู่ที่เจ็ดความก็จะสวยนะดูเราดูกลางวันหน่อย ดูแต่กลางคืนเนาะ โอเคมีกี่คู่นะครับผมหาขั้นไหนจะช่วยเหลือก็ขอบพระคุณมากที่สุดนะครับผม ก็เดี๋ยวมีถามว่าขาวนนพอมีไหมขาวนนก็พอมีอยู่นะเดี๋ยวยกให้ดู แต่เพชรบรรณาก็อยากจะขายด้วยเนาะแต่ว่าไม่มีท่านไหนช่วยเลยช่วงนี้ไม่รู้เป็นไร <laughs> โอเคเดี๋ยวเอาต้นนี้มามามาถ่ายให้ดูด้วย เดี๋ยวมาคุยกันเรื่องการเสียบชวนชม คือ ถ้าอยู่ผมต้องเสียบชวนชมเป็นนะต้องเสียบ <laughs> ถ้าถ้าอยู่กับผมก็ถ้ายังยังยังอยู่กับผมก็ต้องเราต้องเสียบให้ติดทุกท่านนะครับเราต้องเสียบเป็น อันนี้เป็นชวนชม อันนี้ต้นที่เดี๋ยวมาดูขั้นตอนตรงนี้ก่อน จริงๆถ้าเวลาการทำงานถ้าเรามีเวลาทำงานจริงๆนะ อันนี้ผมไม่เนี่ยมีเวลาเท่าไหร่ว่าถ้าเราเสียบถ้าอยากรู้ว่าตัวไหนจะเป็นสีขาวสีชมพูสีม่วงสีอะไรเราต้องแยกลงตะกร้าอย่างนี้ ก็ลองเขียนป้ายปักไว้ อันนี้ต้นเล็กมากนะอันนี้ไม้ไม่กี่เดือนนี้ไม้แค่สามเดือนนี้ผมก็ต้องมาทำแล้ว อันนี้คือขนาดเล็กอันนี้ก็จะทำแบบนี้มันถึงจะไม่ลืมว่าเออตัวนี้คือตัวนี้ทำแบบนี้นะครับผม อันนี้ก็ตะกร้าดำๆแบบนี้ผมจะใส่มั่ว อันนี้ผมจะใส่ทุกทุกสีทุกตัวจะคือไม้เสียบม้วนแหละ อันนี้ก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นตะกร้าที่เสียบม้วนอันนี้มาทำให้ดูเป็นตัวอย่างว่าการเสียบไม้ อันนี้ผมปลูกในดินนะเห็นไหมดินเต็มเลยคือไม่มีต้นทุนในการซื้อกาบมะพร้าว แล้วก็พอผมเอามาเสียบแล้ว ผมก็จะมาไว้อย่างนี้ จนกว่าไม้ผมจะติดมาแบบนี้ครับผมเนี่ยเห็นไหม อันนี้ผมแกะให้ดู จะมองเห็นไหมมันจะมีตาตุ่มอยู่นั่นแหละเออเห็นไหมจะมีตาตุ่มอยู่เนาะอาจจะมองไม่เห็นนะ ชี้เป้าหน่อยไหม ตรงนี้แหละ ไม่รู้จะมองเห็นกันไหมเนี่ย ตรงนี้เนาะมันจะมีตาตุ่มอย่างนี้คือโอเคไม้ติดแล้วก็ถอดออก เราก็ทำยังไง เอามาลงกระถางแบบนี้ครับผมนี่ เอามาลงกระถางแบบนี้ ใช้วัสดุกาบมะพร้าวปลูก แล้วก็เราก็เลี้ยงไปเราก็ เดี๋ยวผมจะพูดเรื่องการให้ปุ๋ยให้ระเบิดหัวให้หัวโต อันนี้เราก็ลงอย่างนี้ก่อน แล้วก็ เดี๋ยวนะขายยาแป๊บนึงก่อนเนาะ ก็เมล็ดพันธุ์นะอันนี้จะเป็นลูกผสมยักษ์ญี่ปุ่นฮอลแลนด์หนึ่งร้อยเมล็ดราคาที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทราคาส่งนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูต้นกล้าด้วย เดี๋ยวคอยดูต้นกล้า อันนี้ โอเคจบไป แล้วก็มาเสียบแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แล้วเราก็จะได้ชมมาแบบนี้ อ่าเห็นไหมแล้วต้นเล็กนะเห็นผมไม่อยากขายให้คือเขาเล็กไปเห็นไหมเล็กมาก อ่าเล็กเล็กแค่ไหนก็ดูเอาเห็นไหมเล็กเขาเล็กไงเขาเล็กไป ก็อย่างนี้นะแล้วก็โตเลี้ยงโตอย่างนี้ อันนี้ไม้อย่างนี้ยังไม่สวยนะ เราต้องมาตัดอีกครั้งหนึ่งตัดกิ่งตรงนี้ ตัดทิ้งเลย ตัดทิ้งหมด แล้วก็แตกฟอร์มมาใหม่ แล้วก็ชวนชมเราก็จะได้หัวก็จะได้เริ่มเบ่งเบ่งออกด้วย วิธีการตัดทำให้หัวเบ่งด้วย แล้วก็ทำให้เราได้ฟอร์มใหม่มาด้วย อันนี้เป็นไม้ที่ไม่ตัดนะ เวลาที่ผมจำหน่ายต้นโตผมจะตัดก่อน บางครั้งเราเสียบแล้วก็ได้ตัวที่มันดูแจ่มๆแบบนี้มา เนี่ย อย่างนี้ใบโอเคสวยแล้วก็สีโอเคสวยแล้วก็เอาไว้ทำพันธุ์ต่อไป อันนี้เห็นไหมเสียบมันก็อย่างนี้เองแล้วก็ไม้มันเริ่มโตขึ้นเอง อ่า อันนี้ดอกมาแบบนี้ เราก็ตัดทิ้งเลยครับผม เราไม่ต้องเอาไว้นะ เนี่ย ตัดตรงนี้เลย ตัดทิ้งไปเลยเนี่ย ตัดทิ้งไป ก็มีหลายท่านนะอยากได้กิ่งพันธุ์ไป ผมเองก็ ก็เคยส่งนะว่าส่งไปแล้วมันเลี้ยงยากเลยมันเสียบยากมันจะมีการเน่าอะไรอย่างนี้แหละ แล้วก็เลี้ยงอย่างนี้แหละครับผมเลี้ยงไปจนได้ขนาดนี้นะผมถึงเอามาจำหน่ายได้ ถ้าเราใช้ตอที่ ต้นอ้วนหน่อยเลี้ยงมันจะทำง่ายเห็นไหม ตออ้วนเลี้ยงเลี้ยงเราเลี้ยงจะเลี้ยงอีกแล้วจะเลี้ยงไปไหนเนาะ เราก็จะได้ที่ทำไม่ง่ายอย่างนี้ อันนี้ อันนี้ดอกของจริงดูสวยนะ ดูสวยกีบดอกผมชอบที่กีบดอกข้อหนาอ่าอย่างนี้น้องก็มาเสียบเอาไว้ แต่ว่าไม่ได้ขายหรอกอย่างนี้ไม่มีท่านไหนชอบหรอกก็เอาไว้ดู อ่าเห็นไหมตัวนี้ก็เอามาเสียบขึ้นงาน อันนี้จะเป็นชมพู ชมพูนภัสสรตัวนี้ จะประมาณนี้นะ ก็อันนี้ยกมายูนนท์ก็มีมีโทรเข้ามาถามว่ายังมีไหมตัวเล็กก็พอมีอยู่นะ เดี๋ยวต้องให้ดูก่อน แต่ว่าบอกก่อนนะว่าต้นเล็กไม่ค่อยแตกกิ่งให้นะ อ่า เดี๋ยวมาดูตัวนี้ด้วย อันนี้คือ ที่ที่เพาะเมล็ดขึ้นมา จะเป็นแบบนี้นะ เป็นเมล็ดของลูกผสม อันนี้เป็นแบบนี้นะ อันนี้ตัวอย่างให้ดูแล้วก็ เราเลี้ยงไปเลี้ยงไปก็ได้ขนาดนี้ครับผมขนาดนี้ อ่า แล้ว อันนี้ไม้ ไม่สองเดือนนะเนี่ยสองเดือนสองเดือนครึ่ง ก็สามเดือนผมก็ตัดทำแล้ว ไม้ตัวไวสามเดือนผมก็ทำแล้วแต่ว่าถ้าเราต้องการให้โตได้ขนาดอย่างนี้นะเราต้องรอถึงสี่ห้าเดือนโอเคนะแบบนี้เนี่ยถึงมาหกเดือนเจ็ดเดือนแบบนี้ เราก็ต้องรอเดี๋ยวหากทำแพนซีก็ง่ายเหมือนกันแพนซีแล้วก็ทำบนกระถางใหญ่เลยอย่างนี้ อันนี้ผมเสียบไว้แล้วนะผมเสียบไว้แล้วก็ไม่ค่อยสวยนะแล้วก็ไอ้กิ่งไหนที่มันไม่ชอบผมก็เปลี่ยนออกตัวนี้ไปอันนี้คือต้นเดิม อันนี้คือกิ่งเดิมจะดอกดกมากอันนี้กิ่งเดิมดอกผมจะเสียบตัวนี้หมด ทั้งต้นเลยมันจะดอกดกมากตัวนี้ แต่โอเคผมก็เลยเบื่อแล้วก็เปลี่ยนอ่าอันนี้ใส่ด้วยใช่ไหมนี่ใส่ด้วย แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้มาด้วยแล้วก็จะเปลี่ยนอีกวันวันพรุ่งนี้อีกสี่ห้ากิ่งนี่แหละ ตัวไหนผมที่ไม่ชอบใจผมก็เปลี่ยนกิ่งเดิมเขาแตกมาก็ไม่ต้องทิ้งนะเราก็เอาไว้ให้โตแล้วก็ จะการเปลี่ยนไปใหม่ อันนี้ต้นนี้ผมจะทำงานพรุ่งนี้ด้วย อันนี้ผมเสียบไว้นั่นเนี่ยเสียบแล้วผมก็ตัดตัดทอน จนออกฟอร์มแล้วก็ ดอกโตมากแต่ว่าดูแล้วเบื่อเบื่อแล้วผมก็เลยจะมาตัดใหม่ จะมาทำพรุ่งนี้จะตัดให้หมดเลยแล้วก็จะลงแผ่นซีเลยต้นนี้จะทำพรุ่งนี้นะครับผมว่า ดูก่อนนะเวลาผมจะมีพอไหมเพราะว่าวันนี้ผมต้องเดินทาง ไปซื้อของแล้วไปตลาดไปซื้อยาให้แม่ด้วยก็ จะเอาเมล็ดพันธุ์ไปส่งที่ไปรษณีย์ด้วยเพราะว่าเมล็ดพันธุ์ อย่างนี้เนาะถ้าถ้าถ้า คือบริษัทเขาจะไม่วิ่งให้จะ ถ้าก็ขอบคุณครับผมคุณพี่ที่อยู่ทาง สามจังหวัดชายแดนทางภาคใต้นะครับผมผมก็จะไปส่งทางไปรษณีย์ให้เพราะว่าทางบริษัทเขาจะไม่วิ่งเขาว่างั้น <laughs> ผมต้องไปส่งด้วยตัวเองตัวนี้ไปส่งด้วยตัวเองเนาะแต่ไม่ได้ไปส่งถึงโน่นนะ <laughs> ส่งที่ไปรษณีย์นะครับผมอันนี้ก็หนึ่งร้อยเมล็ดราคาส่งที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผม อันนี้คือการเสียบชมถ้าเราต้องการให้เรา ทำแบบมีมาตรฐานนะอันนี้แบบมีมาตรฐานเราพูดแต่มือสมัครเล่นนั่นแหละแต่สมัครเล่นแบบมาตรฐานอ่ะ โอเคเราก็มีตะกร้าอย่างนี้เราเสียบแล้วเราก็เอาลงตะกร้าแบบนี้เราก็เขียนชื่อว่าเออตัวนี้เป็นสีขาวนะตัวนี้สีเหลืองสีม่วงสีอะไรก็ว่าไป แต่ผมไม่มีมาตรฐานนะไม่มีมาตรฐานผมกำลังตะกร้าดำอย่างนี้เลยเออผมก็มั่วไปเลยเนี่ย เรียกอย่างนี้แหละ ก่อนวิธีเสียบแบบนี้ทำอย่างไรเอาลืมพูดให้ฟังด้วยโอเค ก่อนก่อนก็ก่อนจะทำเสียบแบบนี้นะ เราผมเองปลูกจะใช้ดินก่อนเออโอเคต้นนี้มาแล้ว อ่าเห็นไหมอยู่ในดิน โอเคขยับขยับหน่อยขยับหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้เขาขยับขยับหน่อย ก็จะเสียบไปปลูกดินแบบนี้จากความเล็กขึ้นมาผมก็ไม่มีอุปกรณ์อะไรเงินทุนผมก็ปลูกดินแบบนี้นะ อันนี้เราก็ตัดตัดแล้วเราก็เราเสียบเสร็จปุ๊บนะพอเราเสียบเสร็จแล้วเราถอนเลยแต่ว่าถ้าไม่ถอนก็ไม่เป็นไรนะก็ติดเหมือนกันนะเอาไว้ในตะกร้าคือเอาไว้ในในกระถางก็ติดเหมือนกันไม่ต้องถอนก็ไม่เป็นไร แต่ว่าไม้ผมผมปลูกกับดินผมต้องถอนออกครับผมผมเสียบแล้วผมต้องถอนมาใส่ตะกร้าแบบนี้ทำไมถึงถอนมาใส่ตะกร้าแบบนี้ พอถอนมาใส่ตะกร้าแบบนี้แล้วพอเขาแตกออกมาอย่างนี้แล้วผมก็ถอดถุงพลาสติกออก แล้วผมก็ต้องเอามาขยับลงแบบนี้ ลงกระถางแบบนี้เพื่อจะใส่ลงกาบมะพร้าวสับ การใช้กาบมะพร้าวสับปลูกชวนชมหนึ่งทำให้ชวนชมไม่เน่าสองโตไวเราให้ปุ๋ยได้ตลอดเวลาเลย เราสามารถให้ปุ๋ยได้สิบห้าวันครั้งหนึ่งถ้าเราเอาลงในกาบมะพร้าวแบบนี้แล้วก็ให้น้ำไปทุกวันชวนชมจะสวยไวมากเพราะว่าถ้าลงกาบมะพร้าวแบบนี้ให้ปุ๋ยได้ให้น้ำได้ตลอดเลยชวนชมจะไม่มีการเน่าลักใบจะไม่ร่วงไม่เหลืองแต่ว่าถ้าอยู่ในดินแบบนี้ให้น้ำมากไปใบก็เหลืองร่วงแล้วก็ทำให้ชวนชมเน่าตายได้ อย่างไรก็ไม่สวย เราต้องปลูกแบบนี้นะครับผมอันนี้ผมต้องถอนออกแล้วก็ต้องมาลงกระถางแบบนี้อีกที่หนึ่งนะครับผม เห็นไหม มันเราก็จะได้ชมที่ดูสวยอย่างนี้มา อันนี้ต้นเล็กนะ <laughs> ต้นเล็กนะเนี่ยเห็นไหมอันนี้ผมเสียบสองกิ่ง อันนี้กิ่งหนึ่งอันนี้อันนี้อีกดอกหนึ่งตัวหนึ่งเดี๋ยวไม่ค่อยสวย ใส่ผิดตอนแรกว่าจะเอาสีไอเอาสีเหลืองใส่ ก็ใส่นี่อันนี้มันบานนานแล้วเนาะ เห็นไหมก็เวลาไม้เรามีออกมามันก็สวยอันนี้ต้นเล็กเหมือนกันนะต้นเล็ก นี่แหละเราถึง เห็นไหม มีแต่กาบมะพร้าวสับไม่อะไรเลยนะ เนี่ย กาบมะพร้าวสับเราให้ปุ๋ยได้ครับผมเราเราเร่งปุ๋ยได้เลยเราให้ปุ๋ยชมเราได้แบบอ่าเดือนละ เดือนละสองครั้งเลยแต่ว่าถ้าถ้าเป็น ถ้าเป็นไอ้ดินไม่ได้ อันนี้อันนี้ บางครั้งก็จะมีเก็บดำด้วยจะเผาถ่านแถวนี้ก็เผาถ่านเก็บมาเดี๋ยวถอดให้ดู เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยเห็นไหม อันนี้ผมจะปลูกในดินแบบนี้เห็นไหมดิน ดินเต็มเลยผมก็ถอดออกผมก็ถอดหรอเสียบแล้วก็ถอดทิ้งถอดทิ้งแล้วก็เตรียมลง เนี่ยเส้นราก มีกาบมะพร้าวสับอันนี้จะมีแกบดำไปด้วยเพราะว่าแกบดำขโมยเข้ามา ขโมยที่ทำงานมา แล้วก็ชมจะหัวโตไวมากถ้าเราทำแบบนี้เราสามารถให้ปุ๋ยได้แต่ว่าถ้าเราลงดินน่ะคุณจะให้ปุ๋ยชมไม่ได้ ให้ก็กลัวชมเน่าครับผมก็กลัวเน่าแล้วกลัวโน่นนี่เยอะแยะไปหมดไม้ไม่สวยนะ ก็ก็อันนี้มาพูดให้ฟังนะวิธีการทำงานการเสียบชม ก็ขอบคุณที่ช่วยเหลือผมในทุกๆครั้งนะครับผมก็หากท่านไหนมีข้อสงสัยตัวไหนก็โทรเข้ามาถามได้หากมีเวลารับเด้อแต่ถ้าเวลาก็เข้าไปที่ไลน์ได้ครับผมก็ฝากที่ไลน์เดี๋ยวผมมีเวลาผมถึงจะเข้าไปดูนะครับผมเพราะทำงานแบบผมมันก็ต้อง ผมต้องทำงานเองด้วยทุกอย่าง จะทำงานเองทุกอย่างทุกขั้นตอนมันก็ต้องช้าก็ไม่มีเวลาที่จะไปไปดูอะไรอะไรมากมายเนาะ หลายๆกว่าว่าคุณที่สุดที่ให้กำลังใจผมทุกวันคุณป้าคุณพี่คุณน้าคุณอาคุณลุงคุณพ่อคุณแม่ด้วยที่ส่งโน่นส่งนี่ให้ทุกทุกวันมีความสุขแล้วก็มีความสุขครับผมที่มอบให้ผมทุกวัน แต่เพชรพัฒนาก็ ก็คือ ไม้ที่ทำแล้วเนาะคือต้องการทุนจากเพชรพัฒนาเอามาหมุนทำไม้เก่าไอ้ไม้เหล่านี้ครับผม คือการปล่อยเพชรพัฒนาได้ก็ก็หมายถึงว่าเป็นรายรายได้ที่ผมจะต้องเอามาลงทุนกับไม้กลุ่มนี้ต่อ แล้วก็เป็นการขยายพันธุ์กันทั้งหมดก็ตอนนี้ยังเหลือนะที่บ้านก็เป็นประมาณนี้นะที่ก็เต็มหมดแล้วที่ผมมีน้อยแล้วก็น้ำไม่ค่อยมีด้วย แต่ว่ามันยังยังขาดยังขาด ว่าอยากได้ ในส่วนหนึ่งนะจะทำ ก็ไม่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 เท่าไหร่หรอกก็ประมาณสามเมตรคูณหกเมตรนี่แหละว่าจะทำเอาไว้เป็นเป็นที่เขี่ยเกสรชวนชม จะใช้ไอ้อะไรล่ะเขาเรียกว่า ไอ้เนี่ยแหละที่ที่ ที่กันกันหน่อยกันแมลงเข้านั่นแหละอ่าจะทำอย่างนั้น เอาไว้เป็นที่ผสมเกสรของชวนชม แล้วก็จะได้ชวนชมตัวสวยๆใหม่ๆแปลกๆเข้ามา เราก็ไม่ต้องไปไปตามซื้อของต่างประเทศเพราะของไทยเราก็สวยอยู่แล้วครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณที่สุดขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับผมก็ ขอจบคลิปนี้เลยครับผมขอบคุณมากและสวัสดีสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม